าวะโควิดระบาดระลอกใหม่คนท้องติดโควิดแล้วร่วมพันคนจึงมีคำถามมากมายที่ทั้งสับสนและไม่ชัดเจนอยากทราบว่าคนท้องฉีดวัคซีนได้ไหมคะคนท้องติดโควิดแบบนี้เชื้อโควิดจะส่งผลถึงลูกในท้องไหมคะเกิดติดโควิดอยู่อะคะ่ะแล้วเราจะให้นมลูกได้ไหมการตั้งครรภ์นในสถานการณ์โควิด19แบบนี้เราจะดูแลตัวเองและลูกได้อย่างไรบ้างเราจึงจัดให้คนท้อง ได้สักถามกับคุณหมอสูตินรีแพทย์โดยโตรงเพื่อคลายความสงสัยและทำความเข้าใจไปพร้อมกันตอนนี้ท้องได้5เดือนแล้วค่ะอยากทราบว่าฉีดวัคซีนได้หรือยังและถ้าติดโควิดขึ้นมาอาการจะหนักกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าคะสติตั้งครรภ์ครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรสัสโควิด -19 เนี่ยใกล้เคียงกับคนปกติทั่วไปเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะแนะนำให้ฉีดวัคซีน ควรฉีดวัคซีนหลังจากที่ตั้งครรภ์ไปแล้วมากกว่า12สัปดาห์เป็นต้นไปโดยที่80%ส่วนใหญ่ของผู้หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อมักจะไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วเกิดมีการติดเชื้อในไตรมาสที่สองหรือสามจะมีความรุนแรงมากขึ้นโดยความเสี่ยงที่ว่านั่นก็คือความเสี่ยงที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับนอนแอดมิทที่ห้องไอซียูโดยที่ถ้าติดเชื้อยังไม่พบว่าเพิ่มโอกาสการแท้งหรือว่าทารกผิดปกติเรื่องของความพิการนะครับตอนนี้ท้ของผูกค่ะ ติดโควิดตอนอายุคันสิสัปดาห์แต่ว่าตอนนี้รักษาหายแล้วนะคะเลยอยากทราบว่าเชื้อโควิดที่มีอยู่ในร่างกายอะคะ่ะจะส่งผลต่อลูกในท้องไหมคะถ้าเกิดเราสัมผัสใกล้ชิดและตรวจพบว่าเราติดเชือ้อก็มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือว่าส่งผลกระทบต่อลูกในครรได้เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนชัดเจนว่าตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด่า19เนี่ยในน้ำคร่ำหรือว่าในน้ำนมโดยตรงนะครับดังนั้นผลข้างเคียงที่เกิดกับเด็กน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องของภาวะซักซรของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์มากกว่ามีโอกาสที่ทําให้คุณแม่เนี่ยมีภาวะที่จะคลอดก่อนกําหนดได้การติดเชื้อหลังคลอดของเด็กเนี่ยสามารถพบได้ครับประมาณ2-5ทั่วโลกนะครับเดี๋ยวที่ยังไม่มีหลักฐานข้อมูลชัดเจนว่าติดมาในช่วงไหนนะครับก่อนคลอดระหว่างคลอดหรือว่าหลังคลอด พรุ่งนี้ค่ะจะคลอดลูกแล้วค่ะตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกลัวก็กลัวคลอดลูกช่วงนี้ค่ะมันจะปลอดภัยไหมคะทุกโรงพยาบาลครับเขจะมีมาตรการในการป้องกันและก็ร,ระวังเรื่องของการแพร่เชื้อนะครับโควิดสิอยู่แล้วทุกเคสที่เข้าทําการคลอดจะต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องของภาวะติดเชื้อของโควิดสิ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแม่เองนะครับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนในทีมระหว่างที่พอดเนี่ยก็จะมีการสรวจร้างกายอนามัยรวมถึงมีการใส่ชุดป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดหลังจากนั้นก็จะมีการจำกัดคนเข้าเยี่ยมครับเพื่อลดการที่จะนำพาเชื้อจากภายนอกเข้าสู่โรงพยาบาลดังนั้นการลอดบุตรในช่วงนี้ยังถือว่าปลอดภยัย เพิ่งคลอดลูกมาค่ะถ้าติดโควิดคุณแม่สามารถให้นมลูกได้ไหม<อ>และเชื้อโควิดผ่านทางน้ำนมหรือเปล่าในกรณีที่เคยติดเชื้อมาแล้วแล้วรักษาหายเปปกติเรียบร้อยแล้วสามารถให้นมบุตรได้ตามปกติครับแต่ในกรณีที่ติดเชื้อหลังคลอดแล้วต้องให้นมลูกแนะนําว่าเรายังสามารถให้นลงลูกได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องสวมหน,น้ากากอนามาทุกครั้งเวลาที่ให้นมบุตรทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่องอาจจะใช้วิธีการปั๊มน้ำนมครับผม เก็บเอาไว้แล้วให้ญาติพี่เลี้ยงก็ได้ครับเป็นคนที่จะก้อนน้ำนมแทนเรารวมไปถึงนะครับคนไข้กลุ่มที่ติดเชื้อและได้รับยาต้านไวรัสที่ชื่อว่าฟาวิพิรเรเวียหมอนแนะนําว่ากลุ่มคนเหล่านี้ครับควหรหลีกเลี่ยงการให้น,หนมบุตรเพราะยาถูกขับออกผ่านทางน้ํานมและมีผลต่อเด็กได้คนท้องจะลดอัตราการเสียชีวิตได้ด้วยการฉีดวัคซีนเมื่อมีอายุครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไปถึงแม้ยังไม่มีรายงานว่าลูกติดโควิดจากแม่ได้แต่การที่แม่ป่วยย่อมส่งผลต่อลูก และน้ำนมแม่สามารถให้ลูกได้แม้ได้รับเชือ้อแต่ต้องป้องกันการสัมผัสและใส่หน้ากากเสมอความเข้าใจและการป้องกันที่ดีจะส่งต่อความรักสู่ลูกอย่างปลอดภยัยการปฏิบัติตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชือ้อย่อมเป็นการดีที่สุดทั้งต่อตัวเองต่อลูกในคันและต่อคนที่คุณรักชั่วแน่แชร์ได้